สวัสดีครับทุกคนยินดีรับสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ ก็ประกาศก่อนเลยวันนี้ก็จะมีข่าวสำคัญเนาะตอน เวลา 1 ทุ่ม ครึ่งนะครับ ที่จะมีผลต่อการเลือกทางของกราฟ แล้วก็ตีหนึ่ง นะครับ โอเคไหมข่าววันนี้ค่อนข้างแรงเลยนะ1ทุ่ม15กับตอนตีหนึ่ง นะครับ Non-Farm กับ FOMC นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่ากราฟจะเลือกวิ่งไปทางไหนเนาะ นะครับอ่ะเนี่ยถ้าภาพดูตรงนี้นะจะมองว่าไปได้ 2 ทางเลยถูกไหม sideway ทั้งขึ้นและลงนะครับ คือปกติเนี่ยถ้าเราเจอสถานะ sideway ผมเคยสอนเนาะ sideway 80%นะครับจะเลือกไปในทางเดิมเสมอ นะครับ เช่นนะครับ เช่นในช็อตนี้นะครับ ราคามันเป็น confirm ขาขึ้นไงขึ้น sideway เห็นไหมครับเนี่ยก็เพื่อขึ้นนะครับขึ้น sideway เพื่อขึ้นขึ้น sideway เพื่อขึ้นนะครับ ยกเว้นมันจะมีการเปลี่ยนทิศทางของราคาโดยการอะไรครับ หลุด low เดิมไปได้แบบนี้นี่คือการเปลี่ยนทิศทางของราคา โอเคไหมนี่คือการเปลี่ยนทิศทางของราคานะครับ ซึ่ง เรามาดูทองคำตอนนี้นะครับ ทองคำตอนนี้นะครับ เทรนหลักเขาประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยทุกคนนะเทรนหลักประเด็นอยู่ที่เทรนหลักตรงนี้ดู time frame day เราเห็นชัดนะครับ ประเด็นคือเทรนหลัก time frame day ตรงนี้นะครับ time frame day นะ day นะครับยังบอกว่าขาขึ้นอยู่ แต่ time frame อื่นๆ บอกว่าเป็นขาลงอ่ะยังไง ผมให้ดูตรงนี้นะครับ เอาแบบเป๊ะๆเลยนะ ปกติเวลาเราดูเทรนเนี่ยเราดูง่ายๆครับ การที่ราคายก high ยก low อย่างต่อเนื่องแบบนี้บ่งบอกถึงเทรนขาขึ้นถูกไหม นะครับ แสดงว่าการที่ชุดราคานี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไล่ดูทีละ time frame นะครับ แบบ multi time frame นะ จะได้เข้าใจนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ ดูตรงนี้นะ เห็นไหมยก high ยก low ปุ๊บบ่งบอกถึงขาขึ้นอยู่ แสดงว่า time frame day ถ้าราคาจะกลับตัวเป็นขาลงเขาต้องทำยังไงครับ อันดับแรกเขาต้อง หลุด low เดิมตรงที่ 2277 ให้ได้ pattern นี้จะ confirm ว่า time frame day บอกว่า ฉันพร้อมลงต่อแล้วนะ ฉัน confirm ลงใน time frame day แล้วนะ พอสั่งลงแล้วนะ ลงได้เลย โอเคไหมเออ แต่ตอนนี้มันอยู่ประเด็นคือไม่หลุด 2277 นะครับ ทำให้ time frame day มีโอกาสที่จะ ดีดกลับขึ้นไปไอ้นี่คือ time frame day เดี๋ยวเรามาดูความย้อนแย้งกันนะครับ 1 time frame day เขาไม่ได้มี new low ในสวิงภาพใหญ่อาจจะขึ้นหรืออาจจะลง ได้ทั้งสองนะครับ คือ time frame day บอกว่าเออมันแค่พักเพื่อขึ้น แต่ประเด็นคือ การพักตัวใน time frame day เนี่ยนะครับ เขา ดู 4 ชั่วโมงก็ได้ชัดกว่านะ เราดูทีละ time frame เลยนะครับ ประเด็นคือใน 4 ชั่วโมงเนี่ยเห็นอะไรไหม 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ราคาเขามีการ ทำ new low short ตรงนี้1ช็อต แล้วไม่ทำ new high short ตรงนี้1ช็อต มันเลยทำให้เราเนี่ย bias ไปว่าเฮ้ย หรือมันจะกลับตัวเป็นขาลงแล้ว ถ้าเกิดใครเคยเรียนในสูตรเนาะการเทรดก็จะเข้าใจว่าตรงเนี้ย Dow Theory ปกติเลย ราคามี new low เห็นไหม2สวิงมี high ที่ต่ำลง ถูกไหมครับ trend line ตีลงได้แบบนี้นะครับ บอกว่าราคาเฮ้ยมีโอกาสเป็นขาลง เห็นความย้อนแย้งไหม time frame day ไม่ได้ confirm ว่ามี new low แต่ time frame 4ชั่วโมงบอกถึงขาลง นี่คือความย้อนแย้งนะตอนนี้นะครับ และถ้าเกิดเราดูนะครับ ถ้ามันจะลงสวยๆเนี่ย ความเป็นจริงแล้วไอสวิงจุดนี้นะครับ 2293 เนี่ยนะครับ เขาควรจะหลุด low เดิมราคานี้ได้ ตรงนี้นะ low เดิมนี้นะ ผมชี้ไว้นะ 2288 เนี่ย low เดิมสีน้ำเงินเนี่ย ควรจะมี new low ลงไปเลย หลุดต่ำกว่า 2288 เพื่อที่จะทำยังไงครับ ให้มันเป็น pattern ขาลงไง get ไหม คือขาลงที่สมบูรณ์ต้องมี new low ลงมาเรื่อยๆ ในทุกสวิงกราฟนะครับ แต่ประเด็นคือตรงนี้เขาไม่ได้มี new low ลงมาครับ ในสวิงกราฟตรงนั้นนะครับ เขามีการเดี๋ยวผมตี trend line ให้น้องจะได้ชัดๆนะครับนี่ตรงนี้ trend line A มา B ช็อตนี้ปึ๊บ ตรงนี้ไม่ได้มี new low ครับ มันเลยเป็นอะไร เราตี trend line เวลาตี trend line อย่าตีจาก เราจะใช้ 2 สวิงล่าสุดในการตี trend line เท่านั้นนะครับ อย่าไปใช้สวิงอื่นๆนะ มันจะมั่วนะครับ บางคนตี trend line แล้วไม่ได้ผลเพราะไปใช้สวิงอะไรไม่รู้นะครับ เนี่ย พอเราเห็นอย่างเงี้ย อ้าว มันฟอร์มตัวเป็น sideway ใหญ่เลย เห็นไหมครับ swing high ก็ไม่ได้ทำนะ swing new low มาไม่มี new high ไม่มี new low เลยใน segment นี้เห็นไหม มันเลยแบบ เอ๊ะ สรุปจะขึ้นหรือจะลงใน time frame 4 ชั่วโมง ใน time frame 1 ชั่วโมงนี่ 1 ชั่วโมงนี่มีบอกอะไรอีก 1 ชั่วโมงสิ่งที่เขาบอกกล่าวของเราก็คือ pattern จุดนี้ครับ ดูนะครับ ผมจะใช้ 1 ชั่วโมงขอเปลี่ยนเป็นสีแดงเนาะ 1 ชั่วโมงเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือราคาเขาทำสวิงเหมือนจะเป็นขาลงถูกไหม เพราะว่าราคาเนี่ยเห็นไหมมี high ที่ต่ำลง มี low ที่ต่ำลงปุ๊บ แต่จุดนี้ราคาดันมี new high ขึ้นมา เป็น pattern กลับตัว เนี่ยคือ pattern กลับตัวครับ การที่อยู่ๆราคามี new high ขึ้นมาเป็น pattern กลับตัวนะครับ นี่เอาไว้แค่นี้ เห็นไหม จุดที่ราคามี new high ยืนเหนือ เอาเป็นสีแดงตรงนี้ 2236 ตรงนี้เนี่ยมี new high ขึ้นมาเนี้ยบ่งบอกถึง pattern กลับตัวนะครับย้อนแย้งไหม4 1 1 ชั่วโมง day อ่ะบอกพร้อมขึ้นละ 4 ชั่วโมงเฮ้ยเป็น pattern ลงอยู่นะ แต่ 1 ชั่วโมงเนี่ยมี pattern การกลับตัวมาตรงนี้ นะครับ ถ้าเราเน้นตาม time frame ใหญ่เลย นะครับ เราจะ buy อ่ะยังมีความได้เปรียบเพราะ time frame day เขาบอกส่งขึ้นมา แต่ถ้าดู time frame 4 ชั่วโมง ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเทรด 4 ชั่วโมงและ 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ 4 ชั่วโมงที่ผ่านมาเราก็โฟกัส sell กันมาตลอด แต่ตอนนี้ทั้ง 4 ชั่วโมงและ 1 ชั่วโมงบ่งบอกถึงความ sideway ของ pattern ราคาตรงนี้ นะครับทำให้ตอนนี้นะครับถ้าเราจะเทรด เราต้องรอตลาดเคลื่อนที่ ตามเงื่อนไข ของราคา เงื่อนไขของราคาคืออะไรครับ ถ้าเราสังเกตตรงนี้นะครับ เขาจะมีกรอบบนกรอบล่างของราคาอยู่ โอเคไหมคือตรงนี้มันทำ pattern การกลับตัวละ เห็นไหมเนี่ย pattern การกลับตัวเนี่ยพร้อมบินแล้วนะครับ pattern การกลับตัวพร้อมบินแล้ว นะครับ แต่ มันไม่ได้ confirm pattern ขนาดนั้น การที่ confirm pattern กลับตัวที่แท้ true เนี่ยนะครับ อ่ะตรงนี้ก็คือ confirm 1อันแล้วแหละนะครับเนี่ยวัด Fibo มาก็ confirm ได้แล้วประมาณ 38.2 เห็นไหม 38.2 เนี่ยแนวโซนแนวรับตรงนี้มันจะมีกรอบบนกรอบล่างของราคาอยู่ นะครับ นี่กรอบบนกรอบล่าง นะครับ เนาะ pattern ตรงนี้เห็นไหมมันก็มีการแต่ว่าจังหวะพวกนี้ครับสิ่งที่น่าสงสัยเดี๋ยวผมจะ label ที่น่าสงสัยตรงนี้เป็นสี ดำเนาะ เดี๋ยวคุณดูเส้นสีดำนะครับเส้นสีดำตรงนี้คือเขาไม่ได้มี new high ใหม่เลยประเด็น นะครับนี่ มันเลย new high มันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ high เหนือ2340นะครับ ไม่ได้มี new high ใหม่เลย นะครับมันเลยทำให้ บ่งบอกว่าเอ๊ะ จะขึ้นหรือจะลงนี่คือความย้อนแย้งครับซึ่งสถานการณ์อย่างเงี้ยเรารู้ว่าเป็น sideway เราต้องเทรดลดเสี่ยงถูกไหมผมสอนประจำนะครับ ถ้าใครอยากเทรดแบบจัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งผมให้เงื่อนไขอย่างนี้ครับง่ายๆเลยนะ รอราคา confirm โดยการไปแตะที่40โอเคไหมครับ ยืนเหนือ high เดิมที่40ปุ๊บปิดเต็มแท่งนะไม่เอาไส้เหมือนตรงนี้นะ ไส้ตรงนี้ยืนเหนือ high เดิมแต่ว่าเป็นไส้ไงเนี่ยตรงนี้เป็นไส้ ถ้าไปแตะ40แบบนี้เดี๋ยวผมวาดรูปให้ดู นะครับ40ปุ๊บปิดอาจจะเป็นแท่งใหญ่แบบนี้เลย สีเขียว ตรงนี้เราหาจังหวะย่อ buy ได้เลยครับ เพราะมันเป็นการ confirm แล้ว โอเคไหม นะครับ แต่ถ้าเกิดไปเนี่ยแถวๆเนี่ยวนไปวนมาที่เดิมแล้วสุดท้ายลง มันก็จะอยู่ใน loop sideway เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร นะครับฉะนั้นตลาดตอนนี้นะ ครับถ้าเราจะเล่นนะครับเราเล่นตามกรอบเนี่ยกรอบ buy sell ที่ผมให้เนี่ยนะครับมันเป็นกรอบ sideway เนาะ นะครับแต่ถ้าเกิดรอจัดหนักจัดเต็มรอ confirm trend นะครับมันจะ confirm แล้วชัวร์กว่านะครับอย่างที่บอกว่าการเทรดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง เทรดแบบ ตาบั้นตาบีอะไรขนาดนั้นนะเราแค่รอจังหวะที่มันแบบเฮ้ยจังหวะนี้แหละ confirm trend แล้วชัดเจนแล้วอย่างเงี้ยเราก็ค่อยย่อเราค่อยหาจังหวะเข้าก็ได้นะครับเดี๋ยวทุกคนเนี่ยใจเย็นๆนะครับแล้วก็รอจังหวะการเทรดนะครับเนี่ยเหมือนตรงเนี้ยเราก็ไม่รู้ถูกไหมเนี่ยเราผม recap ให้ดูตรงนี้เราไม่รู้ใช่ไหมจะขึ้นหรือจะลงเนี่ยไอ้ก้อนเนี่ย เห็นไหม ขึ้นปุ๊บเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ย เอ๊ะยืนปุ๊บยังไงอะ sideway แหละ sideway พอมันยืนเหนือปุ๊บเห็นไหมครับ มีจังหวะให้ย่อเข้านะ เราเข้าจังหวะนี้กัน เนี่ย เห็นไหมครับพอยืนเหนือปุ๊บ confirm มันมีจังหวะย่อให้เข้า แบบง่ายๆเลย นะครับเนี่ยมีตัวอะไร confirm อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเราก็รอ pattern แบบนี้ในการเทรด นะครับ จังหวะที่เขายืนไปเนี่ยสมมุติยืนตรงเนี้ยแท่งเขียวใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อยไป ปุ๊บ40เราก็รอย่อ buy ได้เลย แบบสบายใจหายห่วง นะครับไม่มีอะไรต้องกังวลเลยตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางทองคำเนาะหวังว่าจะได้ไอเดียนะครับภาพใหญ่เป็นยังไงภาพย่อยเป็นยังไงนะครับ นะฮะ ผมก็พยายามจะ รู้ว่าตรงนี้เป็นช่วงนี้เป็น sideway นะครับแล้วเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะสับสนในการเทรดเนาะก็เลย เราก็มาตีกรอบวัดนู่นนี่นั่นให้นะครับว่าถ้าจะชัดๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับเราจะได้เห็นภาพกว้างมากขึ้นนะครับถ้าเราเทรดโดยดู time frame day เป็นหลักนะครับเนี่ยหน้า buy ก็ยังน่าสนใจ นะครับเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มี new low ไงแล้ว เรามองว่ามันต้องมี new low อ่ะอย่างน้อยสัก1สวิงอ่ะในการ เพื่อจะ confirm นะในการลงต่อนะครับแต่พอเขาไม่มีอย่างเงี้ยมันเลยทำให้มองโอเค sideway ใช่ไหมได้งั้นเราทับมือหรือว่าเทรดน้อยลง โดยการลดหลอดลงปกติอาจจะเทรด 0.1 ก็เหลือ 0.02 ถึง 0.01 อย่างเงี้ย ประหยัด นะครับประหยัดกว่านะครับแล้วก็ ถ้ามัน confirm trend เนี่ยโอ้โหบอกเลย นะบินเลยนะถ้า confirm trend เมื่อไหร่ก็ นะครับมีโอกาสบินสูงมากนะครับแต่ว่าต้องระวังตรงนี้นิดนึงเนาะจะมี supply อยู่ ข้างบนด้วยนะครับ เนี่ย supply ตรงนี้นะครับก็ มีโอกาส ชนเหมือนกันนะครับนี่โซน supply บนเนาะ นะครับ โอเค ถ้าเกิดขึ้นไป ผมกางให้กว้างๆหน่อย นี่นะครับถ้ามันขึ้นไปเนี่ย ถ้าหาจังหวะ sell อ่ะ sell ตรงประมาณ60นะครับ sell ตรงประมาณ60นะครับแต่ว่าตรงนี้ supply มันจะพันจุดเลยนะ60ถึง70นะ SL อาจจะต้องสัก72 นะครับ นะฮะตรงนี้1,000 จุดเลยนะครับอาจจะ ลองดูว่าเราเล่นได้เท่าไหร่นะครับ TP ก็เก็บ 1,000 เหมือนกัน นะครับ โอเคไหมตรงนี้เป็นโซนข้างบนที่รอ sell นะครับแล้วก็ โซนข้างล่างก็ เนี่ยโซน buy เนี่ยผมให้ดูอันนี้ที่เรามอนิเตอร์กันเนาะ นะครับเนี่ยนะครับก็โซนบนโซนล่างนะครับ เน้นเก็บสั้นๆเนาะเพราะราคาใน sideway นะครับตอนนี้เราก็รอว่าจะมีจังหวะตรงไหนน่าสนใจให้เทรด บ้างนะครับ โอเค นะครับถ้าเป็นเทรนด์ไม่ต้องห่วงนะครับมันมีจังหวะให้เทรดอยู่แล้วนะครับ เราแค่รอ นะครับรอให้มันเข้าจังหวะของเราแค่นั้นเองนะครับเนี่ยตอนนี้ราคาก็ไม่สามารถผ่าน supply นี้ไปได้นะเนี่ย rally base drop ตรงเนี้ย นะครับ ยังยืนไม่ได้นะยืนได้แล้วค่อยหาจังหวะ buy เนาะโอเคนะครับหวังว่าจะได้แนวทางกันนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากเข้าคอร์สเรียนฟรีนะครับตอนนี้ก็มีแจกอยู่4คอร์สเรียนนะครับแค่เปิดพอร์ตฝากเงินตามเงื่อนไขก็ได้รับไปแล้ว4คอร์สเรียนนะครับ เจอกันในห้อง VIP นะครับทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ